สวัสดีค่ะนักศึกษาคลิปนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องของการหาปริพันธ์นะคะ ซึ่งการหาปริพันธ์เนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น 3 อย่างนะคะ ก็คือการหาปริพันธ์ตามเส้น ปริพันธ์ตามผิว และปริพันธ์ตามปริมาตรนะคะ การหาปริพันธ์ตามเส้นของเวกเตอร์นะคะ ก็หมายถึงว่าเราจะทำการ integrate นะคะฟังก์ชันตัวนี้นะคะลงบนเส้น ซึ่งเส้นนะคะในหนังสือเล่มนี้ก็จะใช้ S ซึ่งแปลว่า segment นะคะ มันคืออะไรคะ มันคือการหาเงาที่เกิดขึ้นของเวกเตอร์นี้ลงบนเส้น คือฉายเงาลงบนเส้นนะคะ เพราะฉะนั้นค่าจาก dot product ที่ได้ออกมามันจะเป็นค่าสเกลาร์นะคะ ซึ่งก็หมายถึงเงาที่เกิดขึ้นบนเส้นนั่นเองนะคะ ต่อมา การหาปริพันธ์ตามผิวนะคะ ก็คือ integrate ฟังก์ชันนั้นนะคะ dot กับ dA dA คือพื้นที่เล็กๆนะคะ ที่ใช้สัญลักษณ์ตัว A ก็คือ area นะคะ มันคืออะไร มันคือการฉายเงาเช่นกันนะคะ จากเวกเตอร์นั้นลงบนผิวนะคะ แล้วก็หาเงาที่เกิดขึ้นจากผิวนะคะ ก็เป็นค่าสเกลาร์เหมือนกันนะคะ ส่วนสุดท้ายเป็นการหาปริพันธ์นะคะ ตามปริมาตรนะคะ ด้วยความที่ปริมาตรเนี่ยเป็นค่าที่ไม่มีทิศทางเนาะ มันก็เลยไม่ใช่เวกเตอร์ที่จะมา dot กันได้นะคะ ก็คือใช้ v นะคะ dv v ก็คือ volume นั่นเอง นี่สิ่งที่เราต้องเรียนรู้นะคะ ก็คือการหยิบไปใช้เนาะ สมการก็จะมีทั้งตามเส้นนะคะ แล้วก็ตามผิว แล้วก็ปริมาตรนะคะ อย่างอันแรกนะคะ เป็นการหาปริพันธ์ตามเส้นนะคะ ก็ใช้ integrate f อาจจะเป็นฟังก์ชัน a ฟังก์ชัน b เวกเตอร์นะคะโทษทีเวกเตอร์ a เวกเตอร์ b ของเรานะคะ dot กับ ds ก็คือเส้นตามเส้นเล็กๆเนาะ ในพิกัดฉากนะคะ เส้นเล็กๆ ก็จะแบ่งเป็น 3 อย่างนะคะ ก็คือ dx dy และก็ dz ตามทิศทางเนาะ อย่างเช่นสีชมพูนะคะ dx ก็คือ dx ตรงนี้ที่อยู่ในรูป dy สีฟ้านะคะ ก็คือสีฟ้าตรงนี้ในรูปนะคะ dz นะคะ ก็คือ dz ตรงนี้ในรูปเช่นกันเนาะนะคะ ถ้าเป็นความยาวเชิงปริพันธ์เชิงเป็นความยาวเชิงอนุพันธ์คือความยาวเล็กๆนะคะ ที่เราจะไปเอานำไปหาปริพันธ์นะคะ ในพิกัดนะคะทรงกระบอกก็จะเป็น 3 อันก็คือ dr นะคะ dr ก็คือสีฟ้านะคะในรูปนะคะ ต่อมา โทษทีค่ะ dr จะเป็นสีชมพูในรูปนะคะ ต่อไปสีฟ้านะคะ r d phi สีฟ้านะคะ dz ก็คือเส้นในแนวแกน z เล็กๆ นั่นเองนะคะ ต่อมาความยาวเชิงอนุพันธ์นะคะ ที่เราจะนำมาใช้ตรงนี้ค่ะ ds เล็กๆ ตรงนี้ ซึ่งในกรณีที่เป็นทรงกลมก็จะมี 3 ตัวนะคะ dr คือรัศมี เส้นสีชมพูนะคะ r d theta นะคะ ก็คือเส้นสีฟ้า เส้นสีแดงก็คือ r sin theta d phi นั่นเองนะคะ ตามรูป ซึ่งอาจารย์ก็ได้แบ่งสีตามเส้นที่เขียนลงไปในรูปแล้วนะคะ ต่อมาดูการหาปริพันธ์ตามผิวนะคะ ก็แบ่งเป็นสีเช่นกันนะคะ อันแรกเป็นการหาปริพันธ์โดยผ่านการใช้อนุพันธ์นะคะ3แผ่นนะคะ สีชมพูก็คือ dx dy นะคะ ตรงนี้ dx dy ก็คือกว้างคูณยาวนะคะ สีฟ้าก็คือ dy dz นะคะ แล้วก็สีแดงก็คือ dz คูณกับ dx นั่นเอง การหาพื้นที่เล็กๆนะคะ หรืออนุพันธ์เชิงพื้นที่นะคะ ของพิกัดทรงกระบอกนะคะ ก็อยู่ตรงนี้นะคะ สีชมพูคือ r dr d phi นะคะ r dr d phi สีฟ้าคือ dr dz นะคะ สีแดงก็คือ r d phi dz นักศึกษาต้องดูสมการให้ออกว่าแผ่นผิวแผ่นนี้เราจะใช้สมการใดที่ถูกต้องกับผิวที่เรากำลังจะแก้ปัญหานะคะ ต่อไปเป็นพื้นที่เชิงอนุพันธ์นะคะในทรงกลม r d theta r dr d theta นะคะจะเป็นสีชมพูเนาะ r sin theta นะคะ d r d phi นะคะจะเป็นสีฟ้า ต่อไป r กำลังสอง sin theta d theta d phi ก็จะเป็นสีแดงตามรูปที่อาจารย์ระบายตามสีเลยนะคะ ต่อไปเป็นการหาปริพันธ์ตามปริมาตรนะคะ ซึ่งก็ไม่เป็นเวกเตอร์เลย เป็นสเกลาร์ทั้งหมดนะคะ เนื่องจากปริมาตรไม่มีทิศทางเนาะ ก็จะเป็น 3 ตัวนี้นะคะ เป็นตัวอนุพันธ์เชิงเป็นเชิงปริมาตรนะคะ ตามปริมาตรแต่ว่าเป็นทรงอยู่ในพิกัดฉากนะคะนี่เป็นทรงกระบอกแล้วก็นี่เป็นทรงกลมนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะได้เรียนรู้การใช้หรือตัวอย่างการใช้งานของการหาปริพันธ์และอนุพันธ์เหล่านี้นะคะ ที่พูดไปเมื่อกี้นะคะ เมื่อนักศึกษาดูวิดีโอจบแล้วนะคะ ตอบคำถามด้วยนะคะ แล้วก็ดูตัวอย่างเพิ่มเติมจากนั้นเราก็จะเริ่มทำการบ้านกันอีกหัวข้อหนึ่งนะคะ